ขนสร้อยสังวาลรอบตัว ไก่หมานรักเดิมพัน โดยอ.ชัย ไผ่ตัน เราไปดูกันขนสร้อยสังวาลรอบตัวเป็นขนลักษณะไหนนะครับตามไปดู ครับขนสร้อยสังวาลนะครับตามลูกศรที่ชี้บอกนะครับจะเป็นขนสร้อยสีเดียวกันกับแผ่นหลังนะครับตรงข้างๆสีข้างนะครับ จะมีสีข้างสองฝั่งเลยนะฮะแล้วก็จะมีหน้าอกเป็นขนตัวแต่เป็นสีสร้อยนะครับตรงใต้ท้องน้อยก็จะเป็น ขนตัวแต่เป็นสีสร้อยนะครับ นะก้านขนจะแข็งๆเป็นเงามันเลยนะครับรอบตัวเลยนะครับเป็นไก่หมานรักเดิมพันนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกทีนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ขนสร้อยสังวาลรอบตัวลักษณะเป็นขนสร้อย ที่ขึ้นตามสีข้างลำตัวไก่ ใต้ท้องน้อยและรอบอก เรียกว่าขนสร้อยสังวาลรอบตัว ไก่ตัวใดมีขนสร้อยสังวาลขึ้นรอบตัวไก่ถือว่าดีเป็นไก่หมานรักเดิมพันจิตใจดีอดทนไม่แพ้ไก่ง่าย สีของขนสร้อยสังวาลจะเป็นสีเดียวกับ สร้อยหลังขนสร้อยจะเงามันก้านขนจะแข็งเป็นไก่ชนสายเลือดนักสู้ แพ้ไก่ยาก คนรุ่นก่อนเมื่อเจอไก่ที่มีขนสร้อยสังวาลรอบตัวจะเลี้ยงดูทำตัวเขาอย่างดีอาจจะเป็นเหตุผลนี้ที่ทำให้ไก่สมบูรณ์แข็งแรงไม่หมดแรงง่าย มีชัยมาตลอดชนะมาตลอด เคยเห็นมากับตา ตีก็เป็นลองๆยืดเยื้อใช้เวลาหลายอันแล้วกลับเป็นตัวชนะจึงเป็นไก่หมานตามตำราไก่ชนที่ได้บันทึกเอาไว้ เพื่อนๆว่าอย่างผมไหมครับ ไก่ตัวที่เราชอบเรารักแล้วเราเอาใจใส่บำรุงเขาอย่างดีจึงเป็นเหตุผลให้เขายืนระยะยาวๆได้หลายอันโดยแรงไม่หมดเป็นในที่สุดก็เป็นตัวชนะว่าอย่างผมไหมครับสวัสดีครับ ตำราไก่ชนไทยโดยอ.ชัย ไผ่ตันสมุนไพรไก่ชน ไผ่ตันพลังช้าง สร้างไก่และสร้างคน 0868689736 0611063708 ทั้งโทรและ ID Line เป็นที่หนึ่งของยาเลี้ยงไก่ชน การันตีโดย อ.ชัย ไผ่ตัน